ก่อนจะวิ่งงานต้อง เสริมหล่อก่อนนะ บีมสติกเกอร์ อะไรเนี่ย จะถอยเข้าหรือไง งานไม่วิ่ง วิ่งแต่งแต่รถ
แต่งแต่รถ
<laughs> ฮะ
งานไม่ทำแต่งแต่รถ
งานไม่ทำแต่งแต่รถ โอ้ เอาเปลี่ยนก่อนเดี๋ยว เมื่อกี้ซื้อไปมันเล็กไป ไม่มีปลอกมันขับไม่ได้ได้ยังไง
ใหญ่กว่านิ้วบันไดเลย เดี๋ยวนะนิ้วนึงก็คือ2 เซนเนาะ
อันนี้มัน
มันเล็กไปเจ๊เอาของ10
นี่เล็กไป
ล้อมาใส่ดูสิ
อันนั้นมันใหญ่เลยดิ
ฮะ อุ้ยใหญ่ตรงไหนใส่ไม่ได้ที่ไหน
ใส่ไม่ได้ มาอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
เอาทาบแล้วใช่ไหมใส่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะมันอยู่ในพวงมาลัย
นี่มันต้องขนาดนี้
สีอะไรพี่อุ๊ด
อันนี้มันไม่ใหญ่ไปหรออันนี้ 50 เซน
ทีนี้ ไม่พวงมาลัยฮีโน่ตัวนี้มันใหญ่
พวงมาลัยมันใหญ่ไง
ใช่ไหมอันนี้ 50อันนี้45เอออันนี้จะ2
ใช่
นิ้วนะ จะใหญ่กว่า2 นิ้วนะ
น่าจะได้ลองดู
สีอะไรวะ สีนี้ลองดูภาพดูก่อน
ได้ครับ
เป็นไรหัวเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
ก็หัวแตกก็รถล้ม
โอ้นึกว่าผัวซ้อม
โอ้ เบอร์ที่ไหน จะกล้าหรือ
ไอ้เหี้ย
รถล้มหัวแตกหัวลงก่อน
ล้มหัวแตก ไปดูใส่ได้ไหม ก่อนไม่วิ่งงานครับผม เมื่อคืนก็ โอ้ กว่าจะมาถึงก็ เล่นสะดึก ได้ไหมนี่น่าจะได้เนาะ พวงมาลัยฮีโน่มันใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย
ใหญ่ แต่รุ่นนี้มันรุ่นเก่าไงใช่ไหมล่ะถ้ารุ่นใหม่มา อันนี้
น่าจะได้แล้วนี่นี่แหละ ยัดเลย
เดี๋ยว
ใส่เป็นหรือเปล่า หรือขับเป็นอย่างเดียว
ขับเป็นอย่างเดียวครับใส่เป็น
<laughs>
อย่าตินะเดี๋ยวตบนะเดี๋ยวให้สติ๊กเกอร์เลย
โอ้ยอย่าติเดี๋ยวตบอ่ะ
ให้ตัดสติ๊กเกอร์เลยติเดี๋ยวตบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว เช็ดไปนั่นเนี่ยแต่ว่าน้ำนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ฝุ่นวะ
จะนับเลย
ฝุ่นจะนับเลยวะ ค่าเป่าเท่าไหร่
80อ่ะ
80อาจจะระบีทุกจุดไหมนี่
มันบางตัวมันไม่เข้าไงไอ้ตรงกระบอกดำอ่ะมันสีเปมันไม่มีหัวหักมั่งอะไรมั่ง
ไม่ได้เปลี่ยนวะ
ถ้าเปลี่ยนไม่ต้องวิ่งหรอกมัน
เออยัดเข้าไป อัดกี่จุดกากบาทได้อัดไหมเนี่ย
อัดแล้ว
พวงอะไรอัดแล้วใช่ไหม
ตรงอะไรตรงนี้นะ
เออ
ให้ครบอัด
แน่นยังไง
เหมือนเดิม
อันนี้ตั้ง380นะเนี่ย
ก่อน35
ฮะ
ก่อน300
เออ ของมันขึ้นเหรอ
ก่อนอัดแต่ละบีก็แค่150เองไม่ได้ขึ้นมาตั้ง200
ของมันขึ้นเนาะ นี่วันนี้ยังไม่ได้วิ่งงานครับหมดไปแล้วครับ ซื้อของแต่ง700เป่า กองอัดจาระบี280
300ไป
เฮ้ย
ค่าแรงก็หมดเลย
ค่าแรงยังจะเอา 35เลยวันนี้
ค่าแรงยังไม่ แล้วแต่พี่แล้ว
ครึ่งวันเอง
วันเอา400ทุกวันเต็มวัน350
ค่าข้าวอีก
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ย มันจะได้อะไรวะวันนี้ โอ้ตายตาย
ได้ยอดวิวไงพี่
โอ้ ยอดวิวมันจะได้สักกี่บาทมัน
รถกี่คันหรอป่ะ
ไม่รู้แล้ว
ยากจริงๆนะ
มันใส่ยากขนาดนั้นเลยอะ ถอด เอามาสะบัดปัดฝุ่นก่อนแม่เนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวจัดให้ ทีละอย่างทีละอย่างคงจะไม่ว่างเมื่อเช้าก็มืดเนาะถ้ามาเร็วกว่านั้นน่ะผมก็
ตื่นมาทำอะไรตื่นมาน่ะ ฮะ
ตื่นมาก็ไปตั้งคลาสก่อนเลยนะผม
ตั้งคลาส ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
พอดียัง
ก็ดี
แล้วกรองนี่ได้เป่าไหม
ไม่ได้เป่า
ไม่ต้องเป่าแล้วเพราะว่ามันกรองใหม่ได้เปิดดูไหมนี่
กองลูกกี่บาท
ไม่เปิดดูเลยมีกรองหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
นี่
เฮ้ยเผื่อเขาไม่ได้ใส่มาให้เนาะ
งานงอกเหรอ
เออเปิดดูก่อนไหม เออ โอ้ท้ายหมอบเลยดูว่ายกหน้าปุ๊บท้ายหมอบเลยครับ
ไม่ใครใส่มาก็เกินไปแล้ว
แกก็คิดตังค์ไปแล้วนะ กรองอ่ะ
นี่
มีใช่ไหม อ๋อ มีก็อัดเข้าไปคืน
ข้างในเป็นน็อตไหมดูใช้มือหมุนเหรอ
น็อตหมุน
กุญแจเบอร์อะไร อ๋อน็อตเบอร์นี้ใช่ไหม
เอออย่างนี้แหละหมุนอย่างนี้เหมือนกัน
ที่ฟองน้ำไม่มีอ่ะ
ฮะ
ฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำไม่มี ซื้ออะ ไว้ทำอะไร
เวกก็เช็ดไงพี่เอาผ้ามาไปอันนี้ผ้าไปเช็ดรถ
อ๋อ โอ้ เยอะเยอะเยอะ ยังไม่ได้วิ่งงานเลยหมดเงินพันแล้วโอ้ตายเลย โอ้ ไปไถนายนอเนี่ย จะมูหรือจาก็ไม่รู้วันนี้นะครับ รอติดตามชมครับ อันนี้ถ้าใส่ปิดน่องแบบ ลายญี่ปุ่นก็น่าจะสวยดีนะ ฮะ20 บาท โอ้
ตังค์แล้วจ่ายค่าได้หมดแล้ว ไอ้ที่ไม่มีเงินสดเลยน้องอยู่ไง
20 บาทแถมไม่ได้ป่ะ
ไปแล้วไปยัง
ไป เอาเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว ดูฝั่งนี้ก่อน และนี่ก็ไม่ยอมใส่ตั้งแต่ ที่อูนะครับจะเอามาใส่เอง ใส่ที่อูก็จบแล้วไอ้นี่นะ เนี่ย
เดี๋ยวจัดการอีกแล้ว
เดี๋ยวโอจัดการเอง โอ้เอาไปจ่ายเขา เอา ไปจ่ายเขาเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปจ่ายเองก็ได้ เอาไปจ่ายเขาไป
อะไรครับพี่
<laughs> แกงจานโอครับ นี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็มีอะไรหรอครับก่อนวิ่งงานครับหมดเงินพันไปแล้วครับ <laughs> วันนี้คงหาไม่ได้หรอก1,000อ่ะจริงๆนะครับ คงวิ่งไม่ถึงหรอกนะ ถ้าได้นี่ให้เตะเลยวันนี้ โอ้ วันนี้ถ้าหาเงินให้พี่ได้1,000เตะพี่เลยนะ
ได้1,000ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหายืมมาก่อน1,000พี่
<laughs> เอาไม่รู้จะหมูหรือจ่าเนาะวันนี้เนาะ สู้ต่อไปพี่น้อง
พี่เท่าแก่ครับเท่าแก่สั่งครับ
มีสิทธิ์ยางระเบิดว่ะวันนี้ ดูดิ
ลองดูพี่ลองดูอะไรบ้างอ่ะลองใส่อะไรบ้างดู
ฮะ
อะไรบ้าง
เดี๋ยวซื้ออะไรบ้างมาใส่เหรอ เหรอ อ๋อ โอเคนี่ นี่ก็กันไฟท้าย โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ กระจกมองได้ไหมล่ะ
ทางไหนแล้ว
มองได้ไหม
ทาง
ปะ
ทางง
ฮะ
ทาง
โอเค เออสามชาหน่อยสามชา สามชาหน่อย เออ ไป
ดาวอีก
หมดแล้ว เดี๋ยวเจ้าที่ตื่น
เอาเรารับเที่ยวแรกไม่โกงจ๋า